วันอยู่บ่
โอ้ยบ้าไป โอ้ ว่ากันเนื้อ
โอเคโอเค
เ
เคเคเค
โอเค
โอเคเคเค
เป็นใดเจ้าอาเป็นใด ไม่ไปไม่ไป มันจะกัดมันจะกัดมันจะกัด
ย้ายเอาไปเลยแม่ เอาไปไว้ไหน
มันจะกัด
เมียนแล้วเสียววันนี้
เอามาให้ลุงกินน้ำเร็ว
ไปใช้น่ะพี่พลอย
ๆเอามาให้ลุงกินด้วยค่ะ เอามาใส่ปาก
มาง่วงมาว่านี่
เอามาให้ลุง
ใส่ปากกินลิ
เอาใส่ปากลุงนี่เมีย
เอาใส่ปากที่จะใส่ปากของ
ยายกินน้ำเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เอามายาน้ำ
ขอบคุณค่ะ เอาใส่ปากคุณย่าอันเข้มขี่มือจังเข้มกับคุณเนาะนี่เนาะคุณกับงงอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้จ้าสวัสดี
เอาถ่ายรูปถ่ายถ่ายรูปให้คุณย่าแล้วนี่นี่แม่
ค่ะ
เอาไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปถ่ายรูป
ยาย